สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะมาพบกับ รายการเอ็มมิกนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำกับดัก นะ วิธีสร้างนะ ขุดบล็อกไป สองช่องนะฮะเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะฮะ ผมจะเอาแค่นี้ แบบนี้นะ อืม เราก็จะปุ่ม วาง แนวนี้เลยนะ ให้เพื่อนเรางงนะฮะ ว่าปุ่มอะไรไม่รู้นะ มาดูกัน ชิบหายหนีไม่ได้เลยนะ ก็จะเป็นแค่นี้นะฮะ ก็อย่าอย่าลืม กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะฮะ สำหรับนี้สวัสดีครับ